ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ โดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ก็ที่บ่อตกปลา วี ไอ พี เก้าเก้า นะครับ อัปเดตวันที่ ยี่สิบสอง เดือนห้า หกแปด นะครับ ก็ อยู่ในขั้นตอนของการส่งขอบปูหน้านะครับ เป็นพื้นทางเดินนะครับ ความกว้างที่ สอง เมตรนะครับ ฝาๆนะครับตัวนี้นะครับ ก็เป็น ที่นั่งเล่นด้วยนะครับ ในตัวนะครับ แล้วก็เป็นที่ตกปลานะครับ ก็แถบนี้ก็สามารถปูเสื่อ นั่งเล่นตกปลาชิวๆได้นะครับ ก็ทางเจ้าของบ่อได้ออกแบบเป็นไอเดีย เป็นแบบนี้นะครับ ครับก็ ความสูงครับตอนนี้ก็ยกขึ้นมาอีกประมาณ เมตรหนึ่งนะครับ เพื่อให้ พ้นน้ำนะครับ ให้ขอบบ่อเท่ากัน ทั้งสี่ด้านนะครับ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูกันนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะครับ หน้างานก็หินเข้ายากนะครับ ก็ อาจจะล่าช้านะครับ ช่วงนี้นะครับ หน้าฝนก็อาจจะล่าช้าไปบ้างนะครับ ก็ยังไงก็ต้องเร่งนะครับ ให้จบนะครับ ไปอีกสี่เดือนต้องเอาให้จบทั้งหมดนะครับ จะได้ทางเจ้าของจะได้เปิด บ่อตกปลาอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ มาอัปเดตให้ดูนะครับเผื่อท่านใดที่สนใจนะครับ อยากทำกำแพงหินนะครับ ก็นึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ การันตีนะครับ เรื่องความแข็งแรงความสวยงามนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ ในการทำกำแพงหินโดยทีมงานช่างนุพัทยาคนทำหินช่างนุพัทยานะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ จนกว่างานจะเสร็จนะครับ เราขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ